Uber ธุรกิจที่มา disrupt วงการเรียกรถแท็กซี่ตลอดกาลเขาเริ่มต้นได้ยังไง คิดยังไง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมโมชิในรายการ Think ต่าง ในสัปดาห์ที่แล้วครับ ผมพูดถึงเรื่อง design thinking ของ Apple Steve Jobs ครับเขาทำยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จถูกไหมครับ และในสัปดาห์นี้เองครับ ผมจะพาคุณผู้ฟังรู้ถึง Uber และ Uber Eats เขามีแนวคิดยังไง เขาใช้ความคิดยังไง และใช้กระบวนการ design thinking ยังไง เขาถึงประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ ต้องเล่าให้ฟังครับ ธุรกิจ Uber เนี่ยเป็นธุรกิจเรียกรถแท็กซี่ครับ เหมือน Grab ในประเทศไทยนี่แหละ เราอาจจะเคยเจอปัญหาบ้างบางทีเรียกรถรถไม่มา เติมแก๊ส แก๊สหมด ส่งรถ ซึ่ง Uber เนี่ยจริงๆ pain point เนี่ยเกิดจากคน 2 คนด้วยกัน เขามีปัญหานะครับ คือเขาไปร่วมงานโอกาสไปร่วมงานที่ Le Web ที่ปารีสนะครับ co-founder เขาทั้งสองคนนะคือคุณกาเรตและคุณทาวิสคารานิสนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็เจอปัญหาเรียกรถไม่ได้เหมือนอยู่ที่ประเทศไทยเลย แต่ตอนนั้นเขาอยู่ที่ปารีสนะครับ พอเขาเรียกรถไม่ได้เสร็จปั๊บเนี่ยสองคนนี้ก็มีเงินระดมทุน อยากหาไอเดียใหม่ๆด้วยพอดีเลย เขาจึงระดมสมองกันครับ คุยกันว่าฉันอยากทำแอปพลิเคชันเรียกรถ แต่เรียกรถธรรมดามันก็คงเหมือนแอปพลิเคชันทั่วไป เขาบอกว่าอยากทำแอปพลิเคชันเรียกรถหรูครับ ซึ่งพอเขามีไอเดียนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็เริ่มเอาไอเดียนี้ทำ prototype ขึ้นมาทำแอปพลิเคชันขึ้นมา และเริ่มเปิดตัวครั้งแรกครับในปี 2009 ในช่วงแรกเริ่มต้นของเขาเลยเนี่ยเขามีแท็กซี่หรือคนขับรถเนี่ยวิ่งกับเขาอยู่ประมาณ 3 คันเท่านั้นเอง ซึ่ง 3 คันนี้เนี่ยไม่ได้รวมใครที่ไหนเลยครับ ก็คือมีผู้บริหารรวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ร่วมวิ่งเป็น Uber นี่คือจุดเริ่มต้นของ Uber ครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจของ Uber ครับไม่เพียงเป็นแค่การเรียกรถนะครับ แต่ Uber เนี่ยมีการต่อยอดเรียกว่า Uber Eats ครับ Uber Eats คือแอปพลิเคชันสั่งอาหารนะครับ สั่งจากร้านอาหารจากร้านหนึ่งนะครับไปส่งถึงหน้าบ้านเราเองเลย ไม่ว่าเราจะสั่งข้าวมื้อเช้าเที่ยงเย็นหรือสั่งล่วงหน้าเนี่ย Uber ก็สามารถตอบโจทย์สั่งอาหารและไปส่งเราได้ แต่ความน่าสนใจของ Uber Eats เนี่ยคือเรื่องของการนำ Design Thinking และกระบวนการของการทำ Empathize เข้ามาใช้อย่างเต็ม 100% เลย ซึ่ง Uber เนี่ยต้องทำการเข้าใจเรื่องของโครงสร้างอาหารพื้นเมืองของเขาครับ มีอะไรบ้างโลจิสติกของเขาเป็นยังไงบ้าง การจัดส่งครับหรือแม้กระทั่งคนปั่นจักรยานไหม หรือว่าขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือเปล่านะครับ อย่างผมเองเนี่ยก็มีโอกาสนะครับได้ไปอยู่ที่เยอรมันมา ก็เห็นว่า Uber ก็มีมอเตอร์ไซค์ Uber ด้วยซ้ำหรือการปั่นจักรยานด้วย Uber ซึ่งพฤติกรรมแต่ละประเทศก็มีพฤติกรรมที่แตกต่างกันไป และ Uber Eats ก็นำเรื่องของการ Empathize มาใช้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ Uber มีหลากหลายวิธีที่ทำความเข้าใจลูกค้านะครับ อย่างแรกเลยเรียกว่า The Walkabout Program คือการให้ทีมออกแบบหรือทีมพัฒนาเนี่ยเข้าไปลงสนามจริงๆ ไปเจอร้านอาหารจริงๆครับ ไปเจอคนส่งอาหารจริงๆ เพื่อเข้าใจครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาทำอาหารยังไง เขาทำขั้นตอนยังไง และควรจะมีแอปพลิเคชันยังไง เวลาคนออเดอร์มาเสร็จปั๊บเนี่ยโอเคเขารับอาหารเขาสั่งคิวกันยังไง จะได้จัดการได้ดีขึ้นครับ นอกจาก Uber ส่งทีมนะครับไปศึกษาพฤติกรรมของร้านอาหารแล้วเนี่ย Uber ยังส่งทีมไปศึกษาพฤติกรรมของลูกค้าด้วยครับว่าเขามีพฤติกรรมในการสั่งอาหารยังไง สั่งตอนไหนสั่งเป็นยังไงบ้าง เวลาการกดสั่งอาหารกดแล้วเป็นยังไงชอบอาหารเมนูไหนไม่ชอบเมนูไหนจะได้เลือกหรือ recommend ถูก วิธีถัดมาของ Uber ครับเรียกว่า Order Shadowing นะครับก็คือการติดตามเปรียบเสมือนเงากับลูกค้าเลยนะครับเขาส่งทีมไปศึกษาแม้แต่กระทั่งพนักงานส่งของนะครับไปนั่งขับมอเตอร์ไซค์ด้วยกันไปนั่งปั่นจักรยานด้วยกันลองไปเจอเลยครับว่าเอ้ยเวลาเขาไปรับออเดอร์จากร้านอาหารเวลาลูกค้าได้รับของแล้วเนี่ยเจอปัญหาอะไรรวมถึงแม้กระทั่งการไปนั่งกินข้าวกับลูกค้าครับพอเราติดตามเขาเหมือนเงาใช่ไหมเป็น shadow เนี่ยสมมติอย่างของคนไทยละกันผมสั่งโจ๊กมาใช่ไหมครับพอสั่งโจ๊กมาเสร็จปั๊บแล้วยังไงต่อที่ห้องผมไม่มีถ้วยพอเราไป shadow เสร็จปั๊บห้องไม่มีถ้วยมีติ๊กให้ซื้อถ้วยเพิ่มได้ไหมก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งขึ้นมาที่สามารถเกิดขึ้นมาได้นี่เลยเรียกว่าเป็นขั้นตอนของการ shadow หรือการติดตามไปจนถึงหน้าบ้านของลูกค้านั่นเองครับ อีกวิธีหนึ่งที่ Uber ใช้นะครับเรียกว่า Fireside Chat นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเปรียบเสมือนกับการเรียก User หรือพนักงานหรือร้านอาหารต่างๆนะครับมารวมกันในบริษัทของเรานะครับแล้วก็ให้คนทั้งสองฝั่งครับทั้งนักพัฒนานะครับแล้วก็ User เนี่ยได้มีการพูดคุยกัน เพื่อจะได้บอกว่าโอเค ปัญหาที่มีเนี่ยมันแก้ไปเรียบร้อยแล้วนะมันติดปัญหาอะไรอยู่ และคิดว่าอยากได้ฟีเจอร์หรือระบบอะไรเพิ่มเติม หรือเปรียบเสมือนง่ายๆครับเรียกว่า Focus Group นั่นเองนะครับเรียกคนเข้ามานะครับสัมภาษณ์ว่าเขาต้องการอะไร requirement อะไร เพราะในหลาย ๆ ครั้งนะครับบางทีเนี่ยเราไม่สามารถส่งทีมพัฒนาทั้งหมดหรือทุกคนเนี่ยลงหน้าพื้นที่ได้ถูกไหมครับเพราะต้นทุนก็ค่อนข้างสูง เราเลยเรียกที่จะเรียกพนักงานหรือร้านอาหารเนี่ยมาที่บริษัทเข้ามาแทนครับ ผมลองมายกตัวอย่างให้มันเข้ากับคนไทยง่ายๆสักเคสหนึ่งแล้วกันนะครับยกตัวอย่างเลยนะครับคนขับของ Grab เวลาเขาจะไปรับอาหารเนี่ยที่ร้านร้านหนึ่งใน M Quartier เขาไม่สามารถใส่เสื้อ Grab เข้าห้างได้เลยนะครับเพราะว่า M Quartier เนี่ยเขาจะมี branding ของเขา ขั้นตอนนะครับก็คือพอเราไป Shadow เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าอ๋อเขาห้ามเข้า เราก็จะมาพัฒนาฟีเจอร์เพิ่มโน้ตให้คนขับไปครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร้านอาหารที่คุณจะต้องไปรับเนี่ยอยู่ในห้างสรรพสินค้า M Quartier อย่างเงี้ยคุณต้องถอดเสื้อ Grab ออกก่อนนะคุณแล้วก็คุณต้องไปจอดรถในที่ที่เขาให้จอดนะ และคุณถึงจะสามารถเดินไปรับอาหารได้ แล้วพอกลับเข้ามาที่รถเสร็จปั๊บค่อยมาใส่เสื้อ Grab แล้วก็วิ่งกลับต่อเหมือนเดิม จาก 3 ขั้นตอนที่ผมพูดมานะครับทำให้ Uber เนี่ยสามารถพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆได้ครับ คือ 1 เลยเนี่ยเขาทำความเข้าใจแม้กระทั่งร้านอาหารนะครับ คนขับนะครับ แล้วก็ลูกค้าของเขาเพิ่มมากขึ้น พอเขาทำความเข้าใจทั้ง 3 กลุ่มเสร็จปั๊บเนี่ยเขาเลยเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆออกมาได้ตลอดเวลา และทำให้ user เขาเนี่ยกลับมาใช้เขาได้ตลอดเวลา แล้วก็ออกระบบใหม่ๆ ให้คนให้เรตติ้งออกโปรโมชั่นออกแคมเปญใหม่ๆได้ นี่คือหลักการที่ Uber เอา Design Thinking เข้ามาใช้ครับ เห็นไหมครับว่า design thinking เนี่ยสามารถเข้ามาช่วยธุรกิจของคุณได้ยังไง คุณสามารถเข้าใจกลุ่มลูกค้าของคุณครับ และนำมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจของคุณ ถ้าเราลงไปพื้นที่ของเขาไปติดตามเขา แล้วก็จะเจอวิธีการแก้ไขปัญหาให้เขาได้ในรูปแบบใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นครับสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมโมชิและทีมงานเพิ่มด้วยนะครับ และพบกับผมโมชิในรายการ Think ต่างช่อง ceemeagain See you again ครับ